อาณาเขตของยูตะเนี่ยจะโกงไปไหมนะครับสามารถใช้อาคมที่ก๊อปปี้มาแบบว่าไร้เงื่อนไขนะครับแล้วก็ไม่มีขีดจำกัดด้วยใช่ไหมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอาณาเขตที่ใครหลายๆคนมองเนี่ยก็ว่าโกงแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวของราชาวิญญาณคำสาปอย่างสุคุนะเนี่ยหลั่งเลือดออกมาได้อีกด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยคือตัวเต็มของมังงะjujutsukaisenหรือมหาเวทผนึกมารในตอนที่249นะครับเราก็ทำลงมาให้ดูก่อนเลยเนาะซึ่งได้พร้อมกันแล้วนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์ก็แล้วกันนะครับถ้ากดให้กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อได้นะครับผมที่เพจของเราได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันได้เลยคือเปิดตอนมาในตอนนี้มันจะเป็นฉากย้อนอดีตของยูตะนะครับที่เขาเนี่ยสับคอเคนจาคุแล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมซึ่งเคนจาคุเนี่ยมันได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าพินัยกรรมของฉันเนี่ยได้รับการสืบทอดแล้วซึ่งหลังจากที่ตัวของยูตะนั้นนะครับผมเขาได้ยินแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เดินเข้ามาหาเคนจาคุนะครับแน่นอนว่าอยู่ดีๆเนี่ยร่างของเคนจาคุเนี่ยมันก็เกิดมีการระเบิดขึ้นมานะครับผมก็คือมีการออกมาของวิญญาณคำสาปที่มันเนี่ยได้เก็บเอาไว้นะครับโดยเทคนิคการจัดการวิญญาณคำสาปนะครับซึ่งยูตะเนี่ยเลยเรียกลิกะออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยนึกขึ้นมานะครับว่าเป็นไปตามที่เขาเนี่ยคาดการไว้เลยนะครับเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยสูญเสียการควบคุมไปแล้วนะครับการจัดการวิญญาณคำสาปเนี่ยก็เลยอาละวาดนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้อถกเถียงนะครับของแฟนคลับหรือว่าแฟนๆอย่างพวกเราใช่ไหมที่ดูในเรื่องมหาเวทผนึกมารตั้งแต่ในภาคศูนย์นะครับผมที่มองว่าการทะลักของวิญญาณคำสาปหรือว่าการอาละวาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับที่ทำให้วิญญาณคำสาปเนี่ยทะลักออกมาใช่ไหมซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือมีคนเนี่ยให้ข้อสังเกตนะครับนั่นก็คือตัวของโทจิใช่ไหมในการที่ต่อสู้กับตัวของเกโทตั้งแต่ในวัยที่เขายังเรียนอยู่เลยนะครับผมซึ่งตัวของโทจิเนี่ยเขาให้ข้อสังเกตว่าถ้าจัดการในเจ้าเนี่ยไปไม่รู้ว่าไอ้วิญญาณที่มันแดกเข้าไปเนี่ยมันจะทะลักออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องยุ่งยากนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยคือมันก็เลยไม่ได้ฆ่าไปใช่ไหมแล้วก็มาในส่วนของโกโจโกโจเนี่ยฆ่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนฆ่าเกโทเพื่อนของเขาแต่ทำไมวิญญาณถึงไม่ออกมานะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ข้อคิดเห็นแบบนี้โดยส่วนตัวนะผมมองว่าตัวของเกโทนะเวลานั้นเนี่ยมันเอาวิญญาณไปรวมกับไออุซุมากิเยอะแล้วไงแล้วก็ปล่อยวิญญาณออกไปที่ชินจูกุอีกนะครับผมมองว่าถ้าวิญญาณจะเหลือในตัวมันเนี่ยน่าจะเหลือน้อยนะครับเผลอๆอาจจะไม่เหลือแล้วก็เป็นไปได้ซึ่งณตรงนี้ให้ความคิดเห็นแบบนี้ก่อนนะมันก็เลยอาจจะไม่อาละวาดนะครับแต่ถึงแม้ว่าถ้ามันจะอาละวาดแต่จำนวนไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าโกโจคนเดียวเนี่ยน่าจะรับมืออยู่นะครับเพราะว่าถ้าขนาดยูตะรับมือได้เนี่ยผมว่าโกโจไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับณตรงนี้นะแต่อันเนี้ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆหรือว่า พี่ๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับในส่วนนี้นะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่วิญญาณเนี่ยมันอาละวาดแล้วใช่ไหมลิกะเนี่ยออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ช่วยตัวของยูตะนะครับในการจัดการไอ้พวกวิญญาณที่มันอาละวาดอยู่ณเวลานี้นะครับซึ่งเคนจาคุเองเนี่ยมันห้อยหัวเป็นกระสือเลยนะแล้วก็ตรงท้องของมันเนี่ยเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้วยนะครับซึ่งณเวลานั้นเองเนี่ยเคนจาคุเนี่ยมันได้พูดขึ้นมานะครับว่าโคกาเนะฉันขอเพิ่มกฎได้ไหมฟูชิงุโระเมกุมิจะมีอำนาจในการเริ่มการหลอมรวมครั้งใหญ่กับมนุษยชาติและก็ท่านเทนเกนซึ่งหลังจากที่ตัวของโคกาเนะนะครับมันได้ยินแบบนี้ใช่ไหมมันก็รับทราบนะครับในการเพิ่มกฎมันก็เลยบอกว่าโอเคยอมรับกฎใหม่แล้วฟูชิงุโระเมกุมิจะมีอำนาจในการเริ่มหลอมรวมครั้งใหญ่ของมนุษยชาติแล้วก็ท่านเทนเกนซึ่งหลังจากที่โคกาเนะนะครับมันให้คำตอบแบบนี้ใช่ไหมเคนจาคุที่มันห้อยหัวอยู่เนี่ยมันก็เลยพูดกับยูตะนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฉันมีประกันสำหรับทุกสถานการณ์แล้วโอโคสึพิธีกรรมสืบทอดสมบัติของฉันกับสุคุนะเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือการที่เขานั้นเนี่ยกลายเป็นผู้ปกครองของพิธีกรรมผ่านเกมคัดออกยังไงล่ะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่าไอ้ตรงท้องเนี่ยมันคือท่านเทนเกนนะครับที่ย่อขนาดตัวเองลงมาเป็นเหมือนเด็กน้อยเลยนะครับผมมันก็เลยได้เรียกว่าท่านเทนเกนซึ่งหลังจากนั้นนะครับเคนจาคุก็เลยส่งท่านเทนเกนเนี่ยไปหาสุคุนะใช่ไหมอย่างที่เราได้เห็นกันไปว่าสุคุนะเนี่ยแดกเข้าไปนะครับตัวของยูตะเนี่ยเลยพุ่งเข้าไปนะครับเอามีดเนี่ยแทงเข้าไปที่หัวเคนจาคุซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอดาบแทงเข้าไปแล้วเนี่ยเคนจาคุก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่บอกหรอกนะว่าฉันเนี่ยมีความสนุกสนานมานับพันปีแล้วแต่ฉันเนี่ยดีใจที่คนที่ฉันเล่นด้วยเป็นคนสุดท้ายคือเขาซึ่งนั่นก็คือตัวของทาคาบะนะครับและตัวของเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับพวกนายแล้วนะฉันแน่ใจว่ามันเนี่ยจะต้องสนุกมากแน่ๆซึ่งหลังจากที่ตัวของเคนจาคุพูดเสร็จนะครับยูตะก็ตัดจบไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาที่ปัจจุบันที่ยูตะเนี่ยยังคงยืนประจันหน้าอยู่กับสุคุนะนะครับแล้วก็มีลิกะเนี่ยล้อมอยู่ข้างหลังนะครับแน่นอนว่าตัวของยูตะเนี่ยสังเกตเห็นว่าแผลที่แขนของสุคุนะเนี่ยมันเริ่มที่จะหายไปแล้วใช่ไหมตัวของยูตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าผลลัพธ์ของเทคนิคคำสาปย้อนกลับของสุคุนะเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วอาจจะต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่เขาเนี่ยจะสามารถใช้การกางอาณาเขตได้อีกครั้งหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นฮิกุรุมะก็ถูกฆ่าตายไปแล้วด้วยทั้งหมดนี่เนี่ยเป็นเพราะฉันที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันเนี่ยควรที่จะอยู่ที่นี่และคอยสนับสนุนแผนการดาบเพชฌฆาตอย่างเต็มที่หรือเปล่านะซึ่งในจังหวะที่ยูตะเนี่ยกำลังแบบว่าคิดแบบว่าโทษตัวเองนะครับเขาก็เลยได้พูดมาต่อว่าบางทีมากิเนี่ยน่าจะจัดการกับการแอบโจมตีเคนจาคุได้ดีกว่าฉันซึ่งตัวของยูตะเนี่ยก็เลยรู้สึกตัวว่าไม่สมมุติว่าขอบเขตของฝูงวิญญาณคำสาปที่ถูกปลดปล่อยออกมาโดยเทคนิคของเขานั้นเนี่ยตรงกับขอบเขตของชิปุย่าวิธีเดียวที่จะจัดการพวกมันและรักษาจำนวนผู้เสียชีวิตให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือด้วยพลังของลิกะจังซึ่งหลังจากที่ตัวของยูตะนะครับลองคิดทบทวนดูแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะครับก็ได้คำตอบออกมาแบบนี้ ยูตะก็เลยเริ่มที่จะโจมตีใส่ตัวของสุคุนะนะครับผมแน่นอนว่าให้ตัวของลิกะเนี่ยมาขวางนะครับเพื่อที่จะเบี่ยงเบนสายตาใช่ไหมแต่แน่นอนสุคุนะสามารถที่จะจับไว้ได้นะครับยูตะเนี่ยเขาก็เลยให้ข้อสังเกตว่าด้วยการใช้ฟันที่แม่นยำเหมือนเลื่อยไฟฟ้าเขาเนี่ยสามารถที่จะคว้าใบมีดโดยที่ไม่ต้องสัมผัสมันได้ซึ่งตัวของสุคุนะเนี่ยจับดาบยูตะนะครับในจังหวะที่จับเนี่ยสุคุนะเนี่ยก็เหมือนดึงดาบเนี่ยออกจากมือยูตะนะครับแต่จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเทคนิคยูตะที่เป็นคนปล่อยดาบมากกว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต่อยเข้าไปที่ท้องสุคุนะนะครับในจังหวะที่สุคุนะเนี่ยหันไปต่อยใส่ทางด้านตัวของลิกะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าลิกะเองเนี่ยโดนไปใช่ไหมและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยจะปฏิกิริยาเร็วมากเลยนะครับพอเขาต่อยสุคุนะไปแล้วใช่ไหมมีการเลือดกระอักออกมาแล้วนะครับตัวของยูตะเนี่ยก็รีบคว้าดาบทันทีเลยนะครับแล้วก็รีบสะบั้นใส่คอสุคุนะนะครับแต่หลบได้ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยคือตะลุมบอลกันเละเลยนะครับสำหรับยูตะและก็ลิกะนะครับที่ลุมกินโต๊ะสุคุนะนะครับสุคุนะเนี่ยก็พยายามที่จะป้องกันจนตัวของยูตะเนี่ยก็เริ่มคิดขึ้นมาอีกนะครับว่าทั้งหมดนี่เนี่ยก็แค่ข้ออ้างฉันเนี่ยอยากจะฆ่าเคนจาคุด้วยตัวเองฉันเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดนั่นเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมซึ่งหลังจากที่ยูตะคิดแบบนี้ใช่ไหมดูเหมือนว่ายูตะเองเนี่ยก็เริ่มที่จะกางอาณาเขตแบบเปิดนะครับแบบเหมือนเคนจาคุแล้วก็สุคุนะเลยนะครับเป็นอาณาเขตที่มีชื่อว่าความรักที่ชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าแปลผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมพอเปิดอาณาเขตนี้แล้วเนี่ยรูปทรงอาณาเขตของยูตะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบสุสานใช่ไหมมีไม้กางเขนด้วยนะครับแล้วก็มีดาบเนี่ยปักเอาไว้นะครับหลายคนเนี่ยแซวว่าเป็นเซนบงซากุระนะครับผมของทางด้านหัวหน้าหน่วยเบียคุยะหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีดาบเยอะใช่ไหมแล้วก็จะมีเชือกเนี่ยผูกเป็นเงื่อนนะครับซึ่งเงื่อนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีความหมายด้วยนะครับผมสำหรับเงื่อนที่มันผูกรัดอยู่ใช่ไหมก็เป็นการที่ว่าสุคุนะเนี่ยอยู่ในอาณาเขตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งสุคุนะเองเนี่ยในความที่เจนจัดในเรื่องของการต่อสู้นะครับก็รีบที่จะใช้ตะกร้าหวายกวงทันทีเลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้การโดนการโจมตีอย่างแน่นอนของอาณาเขตนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตะกร้าไหวกวงเนี่ยป้องกันได้นะครับและยูตันเนี่ยก็วิ่งหยิบดาบทันทีนะครับแล้วก็โจมตีด้วยกระสุนแหวกเวหานะครับซึ่งมันเป็นท่าของทางด้านทาคาโกะอุโระนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอยูตะใช้นะครับมันก็ทำให้ตัวของยูตะนั้นเนี่ยก็ได้ซัดตัวของสุคุนะเนี่ยกระเด็นไปเลยนะครับผมพอตัวของสุคุนะกระเด็นไปปุ๊บเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยจะพูดขึ้นมานะครับผมว่าและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะนำทุกอย่างออกมาใช้ที่นี่เวลานี้และในอาณาเขตของผมซึ่งมันเลยทำให้สุคุนะที่กระเด็นไปเนี่ยลุกขึ้นมานะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยใช่ไหมตรงใบหน้าเขาจึงได้พูดขึ้นมานะครับว่าโอ้ เจ็บจริงๆ ฉันเนี่ยเข้าใจแล้ว ดังนั้นนี่คือแผนต่อไปของพวกแกสินะ ตามความทรงจำของไอ้เจ้าหนูเมกุมิฟูชิงุโระเทคนิคของไอ้เจ้าเด็กนี่เนี่ยน่าจะเป็นการก๊อปปี้เทคนิคคำสาปพวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะทำให้แขนและปากของฉันเนี่ยยุ่งอยู่กับการบังคับใช้ตะกร้าหวายกวงอยู่ตลอดเวลาสินะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยฉันเนี่ยก็จะถูกโจมตีด้วยเอฟเฟกต์ที่แน่นอนของอาณาเขต ซึ่งน่าจะเป็นเทคนิคของนางฟ้า ในอาณาเขตนี้อาคมก๊อปปี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นอิสระจากข้อจำกัดทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วเนี่ยแผนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับไอเด็กบ้านี่และด้วยหมัดวิญญาณของเขา เขาเนี่ยพยายามที่จะฉีกฉันออกจากร่างของเมกุมิฟูชิงุโระสินะ ซึ่งหลังจากที่ตัวของสุคุนะเนี่ยกำลังคิดนะครับเขาก็ย้อนนึกถึงไอตอนที่เขาโดนยูจิเนี่ยต่อยเข้าไปที่ตัวของเขาแล้วเขาใช้มือป้องกันนั่นเองนะครับผมพอสุคุนะคิดแบบนี้ เขาก็เลยได้พูดออกมาเป็นเสียงเลยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยแกควรมีความสุขไม่ใช่เหรอวะไอเด็กเป็ดในที่สุดแกเนี่ยก็ได้รับบทบาทแล้วนะไอยูจิเอ๋ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยยูจิแล้วก็ตัวของยูตะเนี่ยค่อนข้างที่จะโกรธแล้วนะครับผมลงท้ายไว้ว่าพระเอกนะครับผมทั้งเก่าและใหม่เนี่ยก็กำลังบุกโจมตีสุคุนะนั่นเองนะครับแล้วก็จบไปนะครับสำหรับมังงะjujutsukaisen หรือมหาเวทผนึกมารในตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอาณาเขตของยูตะที่มันมีเชือกเนี่ยคือไอ้เชือกเนี้ยที่ผมบอกว่ามันมีความหมายเนี่ยมันคือปมมิซูฮิกินั่นเองนะครับผมมันจะเป็นปมที่จะแบบว่าเอาแบบไว้มัดนะครับผมหรือว่าผูกปมที่มีความนิยมเอาไว้ตกแต่งนะครับซองจดหมายที่เรียกว่าคินปุนะครับซึ่งมันจะเป็นของขวัญนะครับสำหรับในวันหยุดนะครับผมเช่นเทศกาลปีใหม่ของญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็จะเป็นในโอกาสพิเศษ เช่นวันเกิดหรือว่างานแต่งงานนั่นเองนะครับผมหรือจะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็เป็นในเทศกาลงานศพนั่นเองนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของมหาเวทผนึกมารหรือว่าjujutsukaisenในตอนนี้นะครับถ้ามีตรงไหนแปลผิดหรือว่าตกหล่นยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบอกความหมายของปมที่อยู่ในอาณาเขตของยูตะผิดพลาดยังไงนะครับผู้รู้เนี่ยสามารถมาเพิ่มเติมแล้วก็สั่งสอนผมได้เลยนะครับผมว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนกันละกันไปเว้ยก็ขอให้ยูตะเนี่ยเอาชนะได้